โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยอยู่เกม Minecraft นั่นเองนะทุกคนซึ่งMinecraft เนี่ย ไม่ใช่ Minecraft แท้ๆนั่นเองนะทุกคนเป็น Minecraft เถื่อนนั่นเองนะทุกคนพี่ว่าพี่จะได้ Minecraft เถื่อนไปอีก สักพักหนึ่งเลยแหละนะจนกว่าพี่จะซื้อ Minecraft แท้ได้ ก็ใครคิดเห็นยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์ได้นะจะคอมเมนต์ด่าก็ได้นะ พี่ไม่ได้ว่าอะไรนะ จะด่าอย่างไรก็ได้แล้วแต่นะพี่ไม่ได้ว่าแต่พี่ขอเล่น Minecraft เถื่อนไป จนกว่าพี่จะซื้อ Minecraft แท้ได้รายการเพราะว่าผู้ติดตาม หลักๆเนี่ยมาจาก Minecraft ทั้งนั้นเลยนั่นเองนะทุกคนใช่ ผู้ติดตาม200กว่าคนเนี่ยมาจาก Minecraft ทั้งนั้นเลยนะใช่ ก็ใครที่สังเกตมาทุกคนจะแบบ Minecraft เนี่ยจะยอดวิวค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเกมอื่นๆนะ ใช่ ก็ตอนนั้นแหละนะ Minecraft เนี่ยจะยอดวิวกว่า เกมอื่นๆนะใช่บางคลิปเนี่ยก็ประมาณ1,000กว่าก็มี ใช่ซึ่งคลิปนั้นน่ะพี่โคตรจะภูมิใจเลยแหละใช่ คือตอนนั้นพี่ไม่คิดว่าตอนที่ทำช่องครั้งแรกอะ ผู้ติดตาม200คนยังไงมันก็คนดูอาจจะไม่ถึงพันแต่ คนดูมันกลับถึงพันซะงั้นซึ่งพี่ก็แบบ รู้สึกคิดว่าทำต่อดีกว่าเนาะเพราะว่าผู้ติดตามหลักๆ Minecraft ที่พี่บอกไปเลยว่า มาจาก Minecraft ล้วนๆนั่นเองนะทุกคน เกมอื่นเนี่ยจะไม่ค่อยมีหรอกใช่ เกมยอดวิวน้อยมากเกมอื่นๆนะที่ไม่ใช่เกม Minecraft นะก็ จะกลับเล่น Minecraft เถื่อนอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะทุกคนก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกแค่มาบอกว่าเล่นกลับมาเล่น Minecraft แล้วนะทุกคนก็ เดี๋ยวว่าพี่จะลง add-on ลง shader อะไรให้เรียบร้อยก่อนเองนะ เดี๋ยวว่าคลิปตอนเช้าก็อาจจะลงเป็น Minecraft ไม่แหละจะเป็น Minecraft เอาชีวิตรอด EP แรกเลยนะผมเตรียมดูกันได้เลยนั่นเองนะทุกคน ก็ จะพูดอะไรต่อดีวะ สำหรับคลิปนี้ด้วยกันนะใช่ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะเพราะว่า แค่มาบอกจริงๆใช่แค่มาบอกว่าจะเล่น Minecraft อีกครั้ง เดี๋ยวพี่จะขอลง Resource Pack ลงอะไรต่างๆให้เรียบร้อยก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันในพรุ่งนี้เช้านั่นเองนะทุกคน พรุ่งนี้เช้านะพี่จะลงคลิปนั่นเองนะทุกคนซึ่งวันนี้พี่อัดมา3คลิปแล้วมั้ง3คลิป Home Sweet Home 2คลิป แล้วก็นี่1คลิปแล้วก็อีก1คลิปเป็น4คลิปแล้ว คลิป Minecraft 1คลิปว่าพี่จะลงด้วย ก็ตามนั่นแหละทุกคนเจอกันลา FC ทุกคนนะครับ